ผู้กำกับดังกัมพูชาขู่ฟ้องทัวร์ลงค่ะ หวังปิดปากสื่อไทยห้ามวิจารณ์หนังเขมรค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคือดูท่าแล้วจะยาวนะคะ เรื่องนี้จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางทีมงานทัวร์ลงของเรานะคะ ได้มีการนำเสนอเรื่องหนังของเจ้าหญิงกำมะลอกัมพูชา ที่มีรายได้ทะลุล้าน แต่พอหารค่าตัวออกมาแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าน่าจะเจ๊งนะคะ โดยเรื่องนี้เนี่ยนำเสนอไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว แต่ว่าผู้กำกับเพิ่งจะมาโพสต์ถึงเรื่องนี้นะคะ คาดว่าอาจจะงานยุ่งกับการทำหนังก๊อปปี้ไทยเรื่องใหม่อยู่ โดยเรื่องเก่าตอนนั้นนะคุณผู้ชมเป็นที่ฮือฮาในโซเชียลเขมรนะคะ เมื่อเรื่อง The Night Curse of Beauty นะคะ ภาพยนตร์เขมรทุนจีน โดยผู้กำกับเขมรที่ไปฉายในไต้หวันนะคะ ซึ่งหลังจากที่ผ่านไปนานนับเดือน ผู้กำกับเขมรคนนี้ค่ะ แชร์ลิงก์ข่าวออกไปในโพสต์ของหน้า Facebook ตัวเองนะคะ บอกว่าแล้วทำไมถึงบอกว่าเรื่องความรักของเนียงเนียดเนี่ยมันคลาสสิกโบราณ แล้วค่ายกลางคืนของกุหลาอะไรเงี้ยคุณผู้ชมอันนี้คือแปล translate มานะคะ แปลมาได้แค่ประมาณนี้เอง แล้วเขาก็บอกว่าทำไมต้องไปบูลลี่ไปดูถูกหนังเขาด้วย วันฉายหนังไทยวันเดียวกันกับหนังของเขา แต่ว่าในตลาดไต้หวันหนังของเขาเนี่ยได้คนดูเยอะกว่าคนไทย ดูถูกว่าหนังพูดจาไม่ดีกับเจ้าหญิงหยาบคายแบบนี้นะคะ เขาบอกอะไรมันแปลแทงอะไรแล้วก็ไม่รู้คุณผู้ชมมันฮอตอะไรสักอย่าง และอีกโพสต์นึงนะคะที่เป็นการเปิดวอร์คนไทยเลยก็คือให้ชาวเน็ตเนี่ยช่วยกันแปลภาษาไทยนะแจ้งแถลงการเลยว่าเดี๋ยวจะไลฟ์นะคะพูดถึงสามสื่อที่วิจารณ์หนังแห่งชาติของกัมพูชาเขาค่ะ ขู่จะฟ้องสื่อไทยนะคะที่ไปวิจารณ์หนังเขาเขาทำออกมาของเขาอย่างดีที่สุดแล้วแต่มันได้แค่นี้นะคะว่าวิจารณ์ไม่ได้ค่ะ เราลองมาดูความคิดเห็นเพอร์เจอร์ของชาวเน็ตเขมรกันนะคะว่าแบบดูขำๆคุณผู้ชมปล่อยสมองดูขำๆว่าเขาแสดงความโง่อะไรกันบ้างนะคะ คนแรกเนี่ยก็บอกว่าหวังว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะดำเนินการเรื่องนี้เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่ครั้งนี้เนี่ยดูหมิ่นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อพระเกียรติคุณของพระนโรดมเจน่าราชวงศ์แห่งกัมพูชาหากกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพิกเฉยหรือว่าเพิกเฉยต่อสิ่งนี้สุนัขสยามเนี่ยจะทำอย่างนี้ต่อไปตลอดไปคุณผู้ชม อันนี้ต้องพูดก่อนนะอันดับแรกต้องบอกเลยนะคะว่าเจนน่าไม่นับเป็นเจ้าหญิงนะถ้าไม่มีการแต่งตั้ง ซึ่งก็ยังไม่เห็นจะมีเคยแต่งตั้งอะไรนะคะ ถ้านับตามศักดิ์แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าหญิงนะคะหยุดหลอกประชาชนตาดำๆสักทีค่ะ ต่อมาคนที่สองนะคะบอกว่ารู้อยู่แล้วบ้านเลขที่สองจะอิจฉา ก็อยากจะบอกอยากจะถามว่าใครอิจฉาอะไรมึงเอ่ยที่ด่าเนี่ยเพราะว่ามันก๊อปปี้หนังไทยก๊อปทุกอย่างแต่มาพูดหน้าด้านๆว่าตัวเองเป็นโบราณตัวเองเป็นต้นฉบับมันตลกนะคะคุณผู้ชม แล้วด้านชาวเน็ตไทยเองก็มีการไปแสดงความเห็นในโพสต์ของผู้กำกับเขมรเช่นเดียวกันบอกว่าก๊อปปี้ก็คือก๊อปปี้ถ้าคิดจะก๊อปปี้เนี่ยก็อย่างน้อยควรให้เกียรติต้นฉบับนิดนึง ปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดเลยนะ ถ้ามีการซื้อลิขสิทธิ์ไปเผลอๆอาจจะมาขายในไทยได้ด้วย และอีกคนนะคะก็บอกว่าฟ้องมาเลยเดี๋ยวจะฟ้องกลับนะคะเขมรละเมิดลิขสิทธิ์ก๊อปปี้หนังไทย ผู้กำกับเนี่ยเคยยอมรับแต่แกล้งจับไม่ได้ค่ะ ก็ถ้าตัวเองเนี่ยนะยังไม่รู้จักคำว่าลิขสิทธิ์หรือว่ารู้แล้วแต่หน้าด้านก็ไม่ต้องมาขู่นะคะเพราะว่าถ้าฟ้องมาเนี่ยก็จะโดนฟ้องกลับเอาได้นะคะทำหนังออกมาโปรโมทไอ้เราก็อุตส่าห์ช่วยตีแผ่นะคะแต่ดันจะโดนฟ้องก็แปลกดีจริงๆนะคะนำเสนอเรื่องจริงจากสื่อเขมรเองเลยด้วยซ้ำทัวร์ลงเนี่ยจะน้อยใจเขมรแล้วนะคะแบบนี้